กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองคืนแม่นบ่พี่น้องว่า ผู้ใดเฮ็ดกรรมหยังสร้างกรรมหยังไว้ก็ยื่นไอ้ก็กลับคืนเจ้าของหมด กรรมคือการกระทำผู้ใดเฮ็ดหยังไว้มันได้เบิดสุคนบ่ว่าสิเป็นกรรมดีกรรมชั่วเนาะพี่น้องเนาะ อู้เป็นจังได๋ล่ะ วันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อุ้ย ชิแม่นเนาะเพิ่นลงไปแจกเงินแจกคำชาวบ้านอุ้ยมีแต่คนฮักคนหอมเพิ่นหุ่มล้อมเพิ่นพวกแม่แม่ เอฟ ซี ต่างๆไปทางใด ก็มีแต่คนฮักคนหอมพี่น้องสะอ่อนเนาะ แจกเงินมาสารตึมๆเพิ่นได้เฮ็ดบุญกรวดน้ำรับบุญรับกุศลต่อไปสิมีตั้งแต่รุ่ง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 รวยรวยรวยเนาะพี่น้องเนาะหมดเวรหมดกรรมสักเทื่อนึงอะเนาะก็สิพ้อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้อง เอ้ยเนาะหายใจออกหายใจเข้าพี่น้องเป็นห่วงเลาฮักเลานะบ่อยากให้เลาพ้อในสิ่งที่บ่ดีนั่นนะ เป็นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยใจหายใจคว่ำยามเพิ่นเศร้าก็เศร้านำเพิ่นยังว่านี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าความฮักความฮักความเอ็นดูอะเนาะ ฮักและเอ็นดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีหลีปานลูกปานหลานอีหลีอีหลอเด้พูดถึงอะเนาะถ้าไปผู้ใดมีอารมณ์แบบลิ้นบ่บ่ฮู้เด้อแต่ว่าลิ้นน่ะเป็นแหม มันเป็นแบบโอ้ยอยากให้เพิ่นประสบความสำเร็จอยากให้เพิ่นได้ดีอยากให้เพิ่นหมดเวรหมดกรรมอยากให้เพิ่นเดินทางไปในทางที่มีความสุขกันเนาะเห็นเพิ่นแบบ ทุกข์ในหลายๆเรื่องแล้วก็โอ้ยบ่ว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือทุกๆผู้ทุกคนน่ะล่ะพี่น้องเนาะเห็นผู้ใดทุกข์เขาก็บ่อยากเห็น บ่อยากให้เพิ่นอยู่ในความทุกข์โดนๆนั่นนะอยากให้เพิ่นพากันมีความสุขกันนะ แม่นอยู่ว่าชีวิตคู่มันอาจสิบ่ได้สมบูรณ์แบบหมดซุคู่ซุคนดอกพี่น้อง เรื่องชีวิตคู่มันเป็นของสมมุติเพราะว่ามันก็มีเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าอยู่นำกันศีลบ่เสมอกันมันก็อยู่นำกันบ่ได้อีหลีได้เรื่องพวกนี้มันมันสิไปบังคับไผคนใดคนหนึ่งให้มาอยู่นำเฮาอ่ะมันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้องอันว่าบ่ฮักก็คือบ่ฮักคันว่า คำว่าผัวเมียเนาะมันเป็นอีหยังมันก็เหมือนกับลิ้นกับฟันมันกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยนั่นล่ะมันบ่มีไผอยู่ น้อยคู่นะที่ว่าอยู่นำกันแล้วสิบ่ได้ทะเลาะกันเลยมันบ่มีดอกนอกจากว่าทะเลาะกันแล้วสิทนกันได้บ่บางคู่ก็ทนกันได้บางคู่ก็ทนกันบ่ได้มันเว้ากันบ่เข้ากันมันก็ต้องจากแม่นบ่ล่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความดีความชอบมันก็ขึ้นอยู่ของผู้เฮ็ดเนาะผู้ใดเฮ็ดดีก็ได้สิ่งดีๆผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็ นั่นละ <laughs> ก็ตามนั่นละอย่างที่เพิ่นเสนอนำเสนอให้เฮาเบิ่งให้เฮาแยงอะล่ะแต่ละมื้อแต่ละ day เราสิอัปเกรดเฮาเราสิอัปวิดีโอเราเราสิอัดอัพทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาเห็นแต่ละมื้อว่าการเฮ็ดของเราเป็นจั่งใดการดำเนินชีวิตของเราเป็นจั่งใดเรามีแต่ไลฟ์สดบ่มีไลฟ์แห้งเด้อเรามีแต่ไลฟ์สดทั้งนั้นเลยเฮาก็เลยรู้ความเคลื่อนไหวคือของจริงอะเนาะของจริงแล้วสิบ่มีการตัดต่ออิหยังเลยนี่คือชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วบ่มีเฟกบ่มีตัดต่อแม้กระทั่งวิดีโอที่สื่อสารออกมาทั่วโลก สิพ้อทั้งดีทั้งบ่ดีพ้อทั้งปัญหาและบ่ปัญหานั่นคือของสดของเรียวอีหลีอะเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เฮาจะต้องพบพ้อนั่นล่ะคือชีวิตที่แท้ๆเลยในชีวิตแต่ละมื้อเฮาเฮาก็ต้องพ้อนั่นพ้อนี่เป็นเรื่องธรรมดาปัญหามีมาเฮาก็ต้องแก้ไขมันเป็นสิ่งธรรมดามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกที่ต้องเจอเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรานำเสนอแต่สิ่ง แบบจริงๆอะนะเราบ่มีการตัดต่อเราบ่มีขามขันเราบ่มีหยังกล้องนี่ส่องเราอยู่ตลอดเวลาหลายๆคนเลยให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นในโตเรานะเพราะว่ามันบ่มีเฟกเลยจักอย่างเลยวิดีโอเราน่ะ เราบ่มีบอกว่าอัดไว้มื้อนึงจะค่อยสิไปออกอากาศ สองสาม มื้อมันบ่แม่นเราอัดเดี๋ยวนี้เราออกเดี๋ยวนี้เลยเป๊ะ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 ไลฟ์สดก็ไลฟ์ตอนนี้เลยคำว่าไลฟ์สดบ่มีการตัดต่อนะคะแล้วก็ออกไปเลยมันสิมาไลฟ์สดแห้งไลฟ์สดสดจังใดเนาะมันบ่แม่นดอกพี่น้อง มันแม่นอยู่บางคนก็เฮ็ดบางคนก็บ่เฮ็ดเนาะมันแล้วแต่แต่สำหรับลินนี่ลินบ่มีของสดเด้อมีแต่ของแห้ง <laughs> ต้องมาตัดต่อเด้คำเว้าของเฮานี่มันสิเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดเนาะบางเทื่อก็ตัดต่อถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าลินบ่ได้เก่งในเรื่องโซเชียลอะเนาะลินก็ตามประสาลินเนาะแต่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เลาเก่งเลาฉลาดเลาแบบ เลาเลาแบบ สื่อสารออกมาแต่ละอย่างนี่เลาเอาความจริงความเรียวมาเลยให้คนเบิ่งให้คนนี่คือตัวตนของเลาจั่งซี้ซั้นล่ะทั่วโลกจั่งค่อยฮักเลาจั่งค่อยนิยมชมชอบเลาผู้หลักผู้ใหญ่ต่างก็ มองเห็นเนาะว่าความ active ของเด็กน้อยคนนี้เป็นจั่งใดอิหยังจั่งใด ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเลยให้การสนับสนุนอยากมาร่วมงานนำ เนาะหลายๆคู่หลายๆคนนั่นล่ะบ่เห็นบ่ดาราดังๆใหญ่ๆอะเขาเจ้าก็มาเอิ้นใช้เอิ้นสอยออกมาร่วมงานสังสรรค์โอ้ยเจ้าใหญ่นายโตก็ฮักเลาเลาน่ะเป็นคนฮู้ผู้ดีเบิ่งแหน่เลาไปแจกเงินแม่ๆ เอฟ ซี ปานว่าแต่สสสจเนาะพี่น้องป๊าดคักกว่าคนใหญ่คนโตลงพื้นที่ <laughs> ลิ้นเห็นแล้วลิ้นสะอ่อนหลายโอ้ยมีแต่คนฮักคนหอมคนเอ็นดูเนาะมีแต่คนเมตตาเราแม่โสพ่อล่ะบารมีเราสร้างมาหลายได้ยินข่าวว่าเราสิสร้างพระใหญ่อยู่พี่น้องอยากร่วมบุญร่วมกุศลกับเราเนาะพูดถึงว่า ถ้าแม่นใดนั่นก็ พอได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับเราพอได้ติดสอยห้อยตามเราเนาะคนมีบุญวาสนาคนมีบารมีเนาะพูดถึงว่าถ้าเฮาได้สร้างน้ำทำบุญร่วมเพิ่นมันก็สิดีเด้พี่น้องมันสิดึงสายไปนำกันจังซี่อะนะแต่ว่าลิ้นเสือสั่นเด้แต่ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นบ่ฮู้นี่คือคิดเองนั่นนะ เพิ่นสิเฮ็ดพระใหญ่ถ้าร่วมถ้าร่วมบุญร่วมกุศลกับเราอะเนาะพูดถึงว่านะป๊าด น้องโกเกะแม่น้องโกเกะกะอู้ยซื้อนาฬิกาให้อ้ายนะป๊าด โลเล็กพุ่นเด้พี่น้องมันบ่แม่นถูกๆเด้บ่แม่นสิเหยียบล้านอยู่บ่ฮือป๊าดจะแม่นเพิ่นฮักกันเนาะอ้ายน้องเพิ่นสามัคคีปรองดองกันกอดคอกันไปหั่นล่ะพี่น้องสิล่ะเบิ่งแล้วมันมีความสุขอะเนาะเห็นเพิ่นมีความสุขแล้วก็สุขนำเพิ่นยี่สิบห้าปีมีแต่สิ่งดีๆสิไหลเข้ามาล่ะพี่น้องไปทางใดก็สิมีแต่คนฮักคนหอมขอให้เพิ่นโชคดีมีสุขกันเนาะพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นได้กรวดน้ำทำบุญแล้วก็เอออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไปแล้วเนาะอันใดบ่ดีก็สละไปเถาะอิหยังซี้นะให้มันไปตามเวรตามกรรมของมันเนาะพูดถึงว่าอันใดอันใดดีเพิ่นก็สายใยเพิ่นสิดึงเข้ามาหาเฮาดอกถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดดีอยู่จังซี่ตลอดโอ้ยเราสิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็เล่าไว้มันก็สิย้อนกลับไปทางนั้นล่ะบ่ต้องย้านบ่ต้องห่วงดอกของบ่ดีนั้นบ่ได้มาก้ำก่ายเราดอกตราบใดที่เราได้สร้างบุญบารมีใหญ่ขนาดนี้ยิ่งถ้าเราเฮ็ดพระใหญ่อีกอู้ยบารมีแฮ่งสิสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสะอ่อนแล้วหลายเด็กน้อยหยังจังฮู้จักคิดแท้สะอ่อนเว้ามาแล้วก็ฮักเลาแหม <laughs> ปานลูกชายปานญาติพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ จะแม่นฮักจะแม่นจะแม่นดีจะแม่นค้ำจะแม่นคูณ เนาะเว้าก็เก่งงานก็เก่งบ่ได้เว้าแค่ลมปากบ่ได้เว้าโชว์แอคโชว์หยังเว้าคือเว้าเรื่องจริงเรื่องแท้เบิดแม้กระทั่งวิดีโอก็ของแท้บ่มีของปลอมจักเทื่อบ่มีตัดต่อเลยจักบทบาทที่เราแสดงออกมานั้นมันคือเรื่องจริงเบิดชีวิตเราจริงๆสิบ่ให้เชื่อเราได้จั่งใดเนาะเพราะว่าแล้วมันมัน มันบ่มีเฟกอิหยังจักอย่างเลยนะ ลื้อไปติล่ะชาวเน็ตก็ลื้อไปติล่ะมันบ่พ้อนั่นนะมันบ่พ้อความที่บ่ดีของเราอะนะ มันพ้อแต่สิ่ง ดีๆ ช่วงที่เราตกทุกข์ได้ยากเราก็แสดงออกมาเราก็ตกทุกข์ได้ยาก ช่วงที่เรามีความสุขเราก็มีความสุขเราก็เห็นทุกขั้นตอนอยู่มันบ่ได้มีเฟกอีหยังเลย มันมันบ่มีตัดต่ออีหยังเลย มันก็เลยรู้ว่าชีวิตเด็กน้อยคนนี้เป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เลย คิดว่าเด้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยให้ความเชื่อมั่นและเชื่อถือในเด็กน้อยคนนี้ ประมาณนี้เด้รินว่ามันจะค่อยมีแต่คนฮักเลาแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนปฏิเสธบ่ได้เลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เลาเป็นเด็กน้อยที่ active ชีวิตอยู่ตลอดเวลา สร้างสีสันสร้างความบันเทิงให้พี่ๆน้องๆ ให้ได้รับชมบ่เคยเอาเปรียบเอารัดบ่เคยโกงบ่เคยคดผู้ใด อยู่ในศีลในธรรมหมดซุสิ่งซุอย่างบ่เคยเอารัดเอาเปรียบผู้ใด บางเทื่อยอมยอมหลายมันก็ธรรมดาเนาะพูดถึงคนเฮาถ้ายอมหลายมันก็บ่แม่นเด้ มันก็ต้องสู้บ้างเป็นบางเรื่องเป็นบางเทื่อเนาะทุกคนน่ะ ปัญหาของทุกคนมันก็มีซุคนล่ะพี่น้อง มันสิมีน้อยมีหลายมีใหญ่มีหลวงก็ส่ำนั่นเอง แต่ว่าแต่ละคนสิหาทางออกได้จั่งใดบ่มีไผสิมาแก้ปัญหาให้เราได้ดอกบ่มีไผสิมาสรุปปัญหาเราได้ดอกว่ามึงต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จั่งซั้น เจ้าบ่ถูกมันก็แม่นแล้ว เจ้าบ่ได้อยู่ในปัญหาในขณะนั้นที่เพิ่นถูกเนาะลองเจ้าอยู่ในนั่งแท่นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเจอปัญหาในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างเบิ่งดูถ้าเป็นโตเจ้าเจ้าสิหาทางออกจั่งใดโอ้ยสำหรับ Rin Rin คิดว่าหลาย ๆ คนถ้าเจอปัญหาจั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ มันต้องรุนแรงมากกว่านี้ มันบ่แม่นลักษณะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดอก พวกเว้าก็เว้าได้อยู่แต่ว่าจริง ๆ แล้วเฮ็ดบ่ได้ดอกคำเว้าของคนนี่นะที่เฮ็ดสิเว้าให้มันสวยหรูจั่งใดก็เว้าได้ดอก แต่เฮ็ดเข้าแท้ๆแล้วเฮ็ดบ่ได้ดอก โอ้ย ขนาดบ่ถูกส่ำเลานี่ก็ยังเฮ็ดใจบ่ได้แล้วเนาะถ้าลองถูกจั่งเลาเบิ่งไหนสิโซเชียลไหนสิโน่นไหนสินี่ ธุรกิจการงานอีกเราต้องแบกรับลูกน้องอีกตั้งหลายชีวิตนะพี่น้อง เข้มแข็งได้ขนาดนี้บ่มีbackground ข้างหลังพร้อม ด้วยตัวเองล้วนๆ แล้วก็ทีมงานของเขาล้วนๆ ที่ปรึกษาเราโชคดีเราได้ที่ปรึกษาที่ดี เราถือว่าเราเฮ็ดบุญมาหลายแฮงพวกที่เขามาให้คำปรึกษาของเรามีแต่แต่พวกมีประสบการณ์ชีวิต พวกที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ให้คำปรึกษาได้ การตัดสินใจทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่เราผู้เดียว ปัญหาของไผก็ต้องตัดสินใจเอาเอง ถามว่าให้คำปรึกษาดีดีเบิดซุคน แต่ถ้าเกิดว่าบางคนบ่เอาคำปรึกษาของ คนที่เว้าดีๆ มาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ชีวิตก็จมได้คือกันพี่น้อง มันอยู่ที่ตัวเองทั้งนั้นล่ะ อีหลีสำหรับเล่นว่านะ ทุกสิ่งอย่างมันชีวิตไผก็ต้องขับเคลื่อนด้วยคนนั้นเนาะ มันสิมาขับเคลื่อนด้วยคนอื่นมันเป็นไปบ่ได้ดอก ต่างคนก็ต่างดำเนินชีวิตของเจ้าของ ตัดสินสรุปเอาเองว่าชีวิตของไผสิออกมาในลักษณะจั่งใดก็เลือกเอาหั้นนะ ว่า เออ มัน มัน มันสมองเราไวหั้นนะ มันบอกบ่ถูกหั้นนะ เราเป็นแบบเด็กน้อยที่มีความแอคทีฟแล้วก็พัฒนาชีวิตอยู่ตลอดเวลาน่ะแม่เลยก็บอกบ่ถูกว่า เป็นหยังคือจั่งสมองเราไวแท้เราแข็งแกร่งเร็วเร็วก็สมพอเขารวยล่ะ สมพอเรารวย สมพอเรามั่งเรามีหั่นล่ะเราจั่งค่อยได้จั่งค่อยมีอยู่ขณะนี้นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็สิได้คือเลานั่นล่ะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ก็สิไปบ่ถึงเลาดอก มันต้องใช้ความอดทนสูงเด้พี่น้อง มันต้องฟันฝ่าโน่นนี่นั่น มันมันทุกสิ่งทุกอย่างนะ เราเราได้รับบทเรียนหมดซุสิ่งซุอย่างในชีวิตเรา อายุยี่สิบห้าปีนี่ประสบการณ์ชีวิตหลายคักหนักแฮงหนักแฮงยอมรับเราเลยว่าโอ้สุดยอด สุดยอดอีหลี ต้องยกให้ผู้ชายคนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีหลีอีหลอเลย สุดยอด แล้วพูดถึงว่าปัญหายิ่งใหญ่เท่าใด การดำเนินชีวิตเรายิ่งจะแข็งแกร่ง เพราะว่าเรามีฐานที่หนักแน่นแล้วเด้ ต่อไปปัญหาอิหยังเข้ามาเราก็สิบ่ย้านแล้วเด้ เราสิสามารถแก้ไขได้ เราสิเป็นเรื่องชิวๆแล้ว เราก็สิมองคนทะลุพร้อม คนแบบนี้สิเป็นลักษณะนี้ได้ คล้ายๆกับมีประสบการณ์แล้วนะ ตอนแรกก็อาจสิบ่เก่งตอนนี้เก่งแฮงเก่งสุดๆแล้วเบิ่งคนทะลุทะลวงเลย อีหลี หาตัวจับยากอยู่เด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านนะเนาะเจอแบบนี้อุสาธุเด้อต่อไปนี้ให้เราลำลำรวยรวยรวยขึ้นรวยขึ้นให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะได้ทำบุญใหญ่แล้วได้กรวดน้ำทำบุญเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนาะก็ดีแล้วล่ะ สิ่งบ่ดีก็ให้มันผ่านไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะเนาะวันเกิดเราก็มื้อสองมื้อมาแล้วเนาะมันก็สิเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องมีก็สิมีแต่รวยๆรวยๆหั้นล่ะพวกเฮาก็คอยเป็นกำลังใจให้เลาอยู่ด้านหลังอะเนาะมันสนับสนุนเลาบ่มีเงินสนับสนุนเลาก็เบิ่งเลาเบิ่งคลิปเลาแล้วเอาตัวเอาเลาเป็นตัวอย่างดำเนินซอยสนับสนุนเลาเลามีหยังก็เว้าไปคุยไปเบิ่งเลาไปนั่นล่ะพี่น้อง คนดี ถ้าเฮาอยู่กับคนดีหรือเสพสิ่งดีๆ สมองของเฮาก็สิได้รับพลังงานแต่สิ่งดีๆดอกพี่น้อง เบิ่งคนดีเบิ่งคนพัฒนาชีวิตไปเรื่อยๆนั่นมันก็สิเฮ็ดให้ชีวิตเฮา active อยู่เรื่อยๆหั้นเนาะ ได้พลังงานดีสิ่งดีๆก็เข้ามาในชีวิตเฮาคือเก่าหั่นล่ะก็คือกันล่ะ เนาะต่างคนก็ต่างดึงกันเราก็จะนำเสนอแต่สิ่งดีๆให้พวกชาวเน็ตชาวโลกได้เบิ่งอะเนาะเอาไว้เป็นตัวอย่างสำหรับลูกหลานรุ่นหลังจั่งซี้นะเป็นตัวอย่างที่ดีๆ หากินโดยลำแข้งบ่ได้ไปหลอกลวงไผบ่ได้ไปคดโกงผู้ใด เนาะ กะจั่งใดกะเอามาฝากพี่ฝากน้องกันส่ำนี้ล่ะมาเว้านัวหัวม่วนเว้าสู่กันฟังซุมื้อซุเว็นนั่นล่ะพี่น้อง มีอิหยังก็เอามาเว้าสู่กันฟังได้ข่าวอิหยังก็มาเว้าสู่กันฟังเว้าม่วนๆไปนำกันฟังเพลินๆไปนำกันล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะแค่นี้ละเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย